วันนี้พาชมชุดเสื้อฝา 53 4 วาล์วใส่รถ Nice 110 Wave 110 ตัวคาบูตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อแต่ง 53 มิล เสื้อเขาก็จะมีหูแบบนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เสื้อจะยาวกว่าเวฟ100ค่อนข้างเยอะ ลูกเป็น 53 มิล ตัวนี้เป็นของอาร์ตหลบ 4 วาล์วปาดหัวออกนิดหน่อยนะครับ กระโปรงความยาวเท่าเดิม เสื้อ 53 ปอกประมาณ 5 รู้สึกจะ 56 มิลนะครับ ฝาเป็น 4 วาล์วปลดขอบ 53 มิล ใบวาล์วก็กลึงล้างออก ตัวนี้เป็น pot CNC มาอยู่แล้วนะครับ เราเซตหลังวาล์วเพิ่มไป หลังวาล์วเดิมมาค่อนข้างสั้นนะครับ ฐานสปริงตัวนี้ก็จะเป็นฐานใหญ่ แต่ว่ายังใช้สปริงเล็กอยู่ แล้วก็มีน็อตเสาท่อให้ไปประเก็นฝา 53 คอลีด CNC 1ตัว แล้วก็อุปกรณ์ในฝานะครับ ตัวนี้เป็นแหวนลูกสูบสลักหัวเทียน ฝาปิดตัวตั้งวาล์วแหวนรองสปริงสแตนเลส สปริงวาล์วแกนกระเดื่องแคมนะครับ แหวนทองแดงตัวนี้ใช้กับตัวน็อตขันฝาสูบครับ แคม1ตัวแล้วก็มีประกับวาล์ว รีเทนเนอร์ ซีลวาล์วอันนี้เป็นฝาปิดตัวตั้งวาล์วแล้วก็มี O-ring นะครับ แล้วก็กระเดื่องวาล์วน็อตตั้งวาล์วก็อยู่ในซองนี้ ประเก็นตีนเสื้อแท้แผ่นหนึ่งประเก็นชุดบนหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,400 บาท ราคานี้เป็นราคาสั่งซื้อในเพจ Facebook Pethmotor นะครับ ถ้าซื้อในแพลตฟอร์ม TikTok Shopee Lazada จะราคาประมาณ 5,900 โดยประมาณนะครับ ท่านใดสนใจชุดนี้ใส่ชักเดิมเวฟ 110 i ไนท์100เวฟ 110 คาบูไม่ใช่ i นะครับ แล้วก็ไนท์ 110 คาบู สั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ